คลิกขวาปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นคำว่าเมาส์สองนะครับ กด save นะครับ กดที่เครื่องหมายตัวหนอนนะครับ ให้ลูกศรเมาส์หายนะครับ จากนั้นเราก็จะหันได้แล้วก็คลิกขวาที่เมาส์ดูนะครับ มันก็จะกลายเป็นการเล็งนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายก็จะเป็นการยิงนะฮะ เห็นไหมฮะคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งปุ่มเพิ่มเติมนะครับ ให้มันสามารถใช้งานได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาถ้าเรา activate ผ่านแล้วเนี่ย มันก็จะมีเกมอะไรพวกนี้แสดงขึ้นมา ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเกมพวกนี้แสดงขึ้นมาให้เรากดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้แล้วก็เลือก เลือกเกมนะครับ อย่างผมจะบวก Roblox เข้าไปอ่าสักหนึ่งเกมนะครับ แต่ว่าค่าที่มันตั้งมาให้ในระบบเนี่ย มันจะมีมันจะเพี้ยนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ ผมจะลอง PUBG นะฮะ เปิด PUBG ขึ้นมา จากนั้นมันจะมีสัญลักษณ์ของเมาส์แสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรากดไปที่สัญลักษณ์ของตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปแพนด้าตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ตรง setting ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ฟันเฟืองตรงนี้นะนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ มันจะใช้คำว่าเมาส์สองนะครับ เมาส์สองนี่ก็คือการคลิกขวานะครับ ก็คือคลิกขวานี่ก็คือการซ่อนเมาส์นะครับ คลิกขวาปุ๊บเนี่ยมันจะซ่อนเมาส์เลยนะครับ แต่เราไม่ต้องการให้มันคลิกขวาแล้วซ่อนเมาส์นะครับ เราจะให้เป็นการคลิกขวาแล้วอ่าเป็นการเล็งนะครับ เล็งเป้านะฮะ ถ้าเราไปที่ Panda ตรงนี้แล้วก็เลือก setting นะครับ ไอ้ตรงเมาส์สองเนี่ยให้เรากดเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งทีอ่าผมจะเลือกให้มันเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวหนอนนะครับ สัญลักษณ์เปลี่ยนภาษาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ผมจะกดตรงนี้นะ แล้วก็กด clear config นะครับ อันแรกเลยนะฮะ
Okay.
ให้มันเคลียร์ไปเลยนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์ของตัวหนอนแทนนะฮะ กดปิดตรงนี้ ตรงนี้ปิดปิดไปนะฮะ กด save นะครับ จากนั้นพอเราจะให้มันแสดงลูกศรเมาส์เนี่ย กดที่ตัวหนอนนะครับ นี่ฮะ มันจะมีสัญลักษณ์ของลูกศรเมาส์แสดงขึ้นมานะฮะ แล้วก็สัญลักษณ์ของการเล็งอีก เออ เดี๋ยวรอเข้ามาในเกมก่อนแล้วกันนะฮะ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นปุ่มอื่นก็ได้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวหนอนก็ได้นะครับ เป็นอะไรอื่นก็ได้นะ ปุ่มปุ่ม control ก็ได้นะ control อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ผมจะเปลี่ยนกลับไปเป็นตัวหนอนแล้วกันนะครับแบบนี้นะฮะ คลิกไปนะครับ แล้วก็ตรง shift ตรงนี้นะครับ ตรงการเล็งเป้าตรงนี้มันจะเขียนว่า shift นะครับ ให้เราคลิกลงไปหนึ่งทีนะครับ ให้มันไฮไลท์สีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วให้เราทำการคลิกขวาที่เมาส์นะครับ คลิกขวาปุ๊บเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นคำว่าเมาส์สองนะครับ จากนั้นทำการกด save นะครับ กดที่เครื่องหมายตัวหนอนนะครับ ให้ตัวลูกศรเมาส์หายนะครับ ก็จะหันได้ แล้วก็จากนั้นให้เราคลิกขวาดู คลิกขวาที่เมาส์ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นการเล็งนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายก็จะเป็นการยิงนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สอนปรับแต่งปุ่มให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นปุ่มพวกนี้นะครับ เราสามารถซ่อนได้นะครับ ปุ่มที่มันแสดงขึ้นมาบนหน้าจอตรงนี้นะครับ เราสามารถไปที่ Panda Mouse Pro แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Setting ตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้เป็นสุดเลยก็ได้นะครับ Button Opacity เป็น Hidden ปุ๊บกดปุ๊บมันจะซ่อนปุ่มที่มันรกสายตานะครับ ซ่อนไปหมดเลยนะครับ จะมองไม่เห็นเลย จากนั้นเราจะกลับมาก็กลับไปที่ตัวแอปนะครับ เลือกตรง Setting ตรงนี้แล้วก็ปรับนะครับเป็นกลางๆก็ได้นะครับ ให้เห็นจางๆแบบนี้เราก็จะเห็นปุ่มแล้วนะครับ ว่าต้องกดอะไรบ้างในขณะที่เล่นเกมนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับสอนปรับแต่งปุ่มให้มันใช้งานสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือปุ่มพวกนี้ตัวแอปมันตั้งมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราแทบไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ กดตัวหนอนนะครับ เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมปุ่มถ้าปุ่มมันไม่ตรงเราก็ขยับได้นะครับ ขยับปุ่มได้ไปที่ตรงนี้ ปุ่มไหนไม่ตรงแล้วก็ขยับเข้ามา เข้ามาแบบนี้อ่าอ่า ประมาณนี้แล้วก็เนี่ยก็เซฟไปแค่นี้ครับ มันก็จะบันทึกให้อัตโนมัติเลยนะครับ เวลาเราเปิดเกมขึ้นมาใหม่ มันก็มันก็ค่าที่เราเซฟไปเนี่ย มันก็ยังอยู่นะครับ มันก็จะเราไม่ต้องไปตั้งค่าใหม่นะฮะ วิธีนี้นะครับก็ใช้ได้กับทั้งเกม Free Fire นะครับ ทุกเกมเลยนะครับ ค่า default ของมันเนี่ยมันจะตั้งมาให้แบบนี้นะครับ มันจะอ่ามันจะสับสนนิดนึงนะครับ มันจะให้ตัวคลิกขวาเนี่ยเป็นการแสดงลูกศรเมาส์นะครับ ดังนั้นก็คือให้ทุกคนแก้แบบนี้นะครับเนี่ย Free Fire ก็แก้เหมือนกันเลยนะครับ PUBG ก็เหมือนกันนะครับ Pub PUBG Free Fire นะครับ เกม Call of Duty เกม Roblox อะไรเงี้ยให้เราแก้เหมือนที่ผมสอนเลยนะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะเล่นได้แบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สวัสดีครับ